รีวิว BASKET STRAINER รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดแล้ว เพราะว่าใช้ท่อ เอ ห้าสิบสาม มาเชื่อม บางคนก็เรียกว่า เอ หนึ่งศูนย์หก แต่ เอ หนึ่งศูนย์หก จริงๆแล้วมันเป็นท่อไร้ตะเข็บนะ ซึ่งจะเป็นท่อที่มีราคาสูง แล้วก็ท่อขนาดจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ ถ้าท่อใหญ่เนี่ยมันต้องเกิดจากการเชื่อม ม้วนเป็นท่อแล้วก็เชื่อมเรียก เอ ห้าสิบสาม บางคนก็เรียก เอส เอส สี่ร้อย carbon steel มาม้วนแล้วเชื่อม ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดประหยัดสุด คือถ้าเกิดจากการหล่อโลหะมันจะหนาและหนักและจะแพง cost จะสูงกว่าตัวนี้ ตัวนี้เลยเกิดจากการใช้ท่อมาทำ แล้วก็เอามาทำแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งตัวนี้ใช้ Epoxy Color Coating เพื่อสำหรับทนไอ้พวกสารเคมี ทนการกัดกร่อนได้ดี ตัวนี้ใช้ตะกร้าเป็น stainless steel นะครับ แล้วห่อด้วย mesh แล้วแต่จะสั่ง mesh มา แต่ถ้าไม่สั่งมามาตรฐาน mesh จะอยู่ที่ หกสิบ เมตร สินค้าพวกนี้มีหลายรุ่นแล้วก็ทำมาเยอะแล้วก็ราคาถูกสุดก็เป็นรุ่นที่นิยม แล้วก็บาสเกตจะเป็นรูปตะกร้าผ่า ขนาดตะกร้าของ BASKET STRAINER จะใหญ่กับพื้นที่หน้าตัด port เข้าประมาณใหญ่กับสี่เท่าตัวขึ้นไปนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด pressure drop ได้ คือพื้นที่หน้าตัดขาเข้าสมมุติว่ามีพื้นที่หน้าตัดหนึ่งส่วน ตัวกรองตัวตะกร้าจะต้องมีพื้นที่หน้าตัดสี่ส่วนสี่เท่าขึ้นไป เพื่อไม่มีปัญหาเรื่อง pressure drop คือตะกร้าต้องใหญ่อะฮะรู้สังเกต body ไหมจะใหญ่กับ port ขาเข้าเยอะทีเดียว ถ้าสนใจ BASKET STRAINER ที่ทำด้วยวัสดุ carbon steel หรือทำด้วย stainless steel หรือต้องการดีไซน์พิเศษหรือออกแบบพิเศษใหม่ๆมาเนี่ย หรือต้องการยังไงก็แจ้งมานะครับ BASKET STRAINER พวกนี้นะครับ จะมีมาตรฐานการ test เราใช้มาตรฐานการ test เรียกว่า ไอ โซ ห้าสองศูนย์แปด นะครับ คือจะ test มี Safety Factor ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Working Pressure ที่ใช้งานจริง แต่ถ้าลูกค้าบางคนต้องการ Heavy Duty เนี่ยเขาเรียกว่า test เอ พี ไอ ห้าเก้าแปด อันนี้ test test สูงมากเลย test สูงมากมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือถ้า test สูงวัสดุที่ต้องใช้นะฮะ ก็ต้องหนาขึ้น ก็ cost หรือราคาก็จะแพงขึ้น สมมุติว่าเราใช้ สิบ บาร์ เราไป test ยี่สิบ บาร์ วัสดุก็ต้องคำนวณโลหะฮะให้หนาขึ้น แต่ถ้าถ้าเราใช้แค่ สิบ บาร์ เรา test สิบสอง บาร์ ก็จะจะประหยัดเงินลงไปประหยัดค่าใช้จ่าย ก็เรียกว่า test ไอ โซ สนใจก็โทรตามเบอร์ที่แนบให้มานะครับ ติดต่อเพื่อข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ขอบคุณครับ